ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วกับช่อง เค เจ หนึ่งสอง ครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับท่านผู้ชม โอ้โห บอกเลยว่า เปิดมาแล้วก็เจอหมู่บ้านร้างนะ โอเคครับทุกคน มาเดี๋ยวเราหาของก่อน เราจะเกิดแถวทะเลทรายอ่ะ มา แตกไปดีเฮ้ย วิลเลจเจอร์คิดว่าผมกลัว ต้องคิดว่าผมตามมัวดิครับ โอ้โหดู ดู มาเนี่ยดู ตอนนี้คือผมอยู่ที่สองพันกว่ากว่า หาตรงนี้เลย โอ้ยแหลกว่ะ มันจะมีเมล็ดอะไรบ้างผมอยากรู้ มีแต่เมล็ดข้าว อุ้ยมีปลาด้วย ข้าวที่โตแล้วด้วยนะ ไม่มีฟักทองเหรอ มา เป็นไงน่ะผมขุดมาเยอะมากเลยนะ นี่เดี๋ยวเราจะไป หาพื้นที่สร้างบ้านก่อนนะ ไปหาที่อยู่ก่อน ไหนว่ามีเมล็ดอีก โอเคผมเอาข้าวไปด้วยว่ะ พอดีแบบเผื่อไม่มีอาหารกินอะไรอย่างนี้ นี่นะ เป็นไงเป็นไง ผมก็ขุดมาเยอะมากเลยตอนนั้น มันมีฟางข้าวหล่น เก็บไปก่อน ไปสร้างบ้านแถวนี้ก่อนนะ ถ้ามันยังมีวิลเลเจอร์ที่มันแบบยังยังไม่โดนนะ ผมก็จะเอามาก่อน มันมีบีทรูทด้วย นี่ไง เทียบมันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่ง มีไก่จริง เฮ้ย เดี๋ยวผมทำฟาร์มไก่ก่อนนะ ตามมาตามมา ไก่ติดทุกคนไก่ติด ไก่ติดเด็กตายเป็นปากโอ่งนี่ มีแครอทด้วยนะ เก็บไว้ให้หมด ไม่มีคนสวนด้วย ฮ่า นี่ขอเก็บเลยนะครับ ขอเก็บเลยนะครับ อ่ามีกล่อง อือหือเยอะอยู่ โอเค thank you thank you ฟักทองขุดไปด้วยนะ หาที่สร้างบ้านก่อน ไก่ตกน้ำบ่อยเกิน อีกตัวนึงอ่ะ โอเคเดี๋ยวผม เลี้ยวขวามาหน่อยโอเคไก่มันจะได้ไม่ตกนะ รีวีเลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อน รีวีน่าจะใหญ่น่าดู โอ้โหอย่าอย่าอย่าตกลงไปนะพวกเองอ่ะ วิ่งเลยละกันอุ้ยมีไก่อีกตัวหนึ่งด้วย เอ้า อืม โอเคผมน่าจะได้ทำเลสร้างบ้านอยู่นะแถวนั้น ผมขอฟังไก่ก่อนนะ อะไรอ่ะ หาที่อื่นก่อน เอา อ๋อ นึกว่ามีตัวตกลงไป ไก่หายไปตัวนึง ช่างมันเถอะ นี่ในที่สร้างบ้านแล้วทุกคน โอ้โห ขอขุด ที่ให้ไก่กันนะ เอาเฮ้ย ไก่ตัว เอาไก่ ไก่หาย ทุกคนไก่หาย ไม่แดกกันใช่ไหม ถ้ามึงไม่อยากแดกกู ไม่ให้มึงแดกแล้วนะ เฮ้ย โอเคมา จังหวะนี้ต้องลงมา เฮ้ย มานี่กันดิวะ มานี่ เออ มานี่ มานี่ ไม้หมดเลย เฮ้ย ไม่หมาวะฮะ โอ้ย มานี่ดิ อ่ะ โอเค อืม มา จิ๊บจิ๊บจิ๊บกันด้วย เร็วมานี่ดิ เฮ้ย ตามมา ตามมา อันน่ะ โอเค นอนก่อน เอา มา เดี๋ยวผมจะวางเตียงไว้ตรงนี้แล้วกัน สร้างบ้านก่อน อะไรวะตรงนี้ โอ้ เลวีน บรรยากาศโคตรดีอ่ะ โอเคนอน โอเค จังหวะนี้ เดี๋ยวข้าวไปให้ไก่ก่อน ไก่มันน่าจะหิวมันละ เฮ้ย มันยังไม่โตอีก อื้อหือมันไงล่ะมึง อยากออกมาดีนัก เจอกู เดี๋ยวไม่ตัดไม้ก่อน ต้นเกมผมยังไม่ได้ตัดอะไรเลย เลี้ยงไก่ซะแล้ว ไม่มีลาอะไรเต็มเลยอะ ลาอู ฉันอยากโดนลาอู ลาอู โอเค ตัดไปก่อน นี่ตัดไปเลย ตัดไปห้าอันก็พอ โอเค เดี๋ยวครับ พวก พริก เอ้ย นะครับ อันนี้ ครับ อันนี้ โอเค โอเค วิ่งไปเลย ครับ pickaxe ก่อนนะ ทุกคน นี่เราครับ pickaxe ได้แล้ว เอาขุดหินมาเยอะๆ นี่ขุดหินมาเยอะมาก นี่เป็นไง ขุดไปขุดไป ดูบีดูบี ดาบ้าดาบ้า มากิโกเบ บูม บูม มาแล้ว อุ้ย ขุดไป ขุดไป เฮ้ย มาขุดครั้งนี้ไม่ต้องมาขุดถ่านหรอก ทำทางขึ้นทำทางลงเลยตัว ดินหมดโอ้โห บอกเลยดินกูหายหมดแน่ อุ้ยวางผิดอีกโอ้ย โอเคสวย ไอ้หมดจนได้ เคสวย ใช้หินเอาก็ได้นะ อึบโอเค อึบอึบโอเคสวย จังหวะนี้ขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะ คราฟ pickaxe หิน โอเคได้ละ pickaxe หิน แบบขวานอะไรเงี้ย เดี๋ยว craft ให้หมดเลย ขวาน ที่ขุดดินโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อน อืม ออกไข่เหรอ อยากสร้างบ้านแล้วไง เดี๋ยวผมสร้างบ้านแป๊บ แบบสร้างไปก่อน ฮึบ ฮึบ สองบล็อกอึบอึบ อุ้ย ประมาณนี้แหละ โอเค ฮึบ แล้วก็ฮึบ นี่บ้านเราเริ่มจะเสร็จแล้ว ใช้ดินก่อนแล้วกัน แบบบ้านชั่วคราวนะตรงเนี้ย หลังคาเหรอ หลังคาหลังคา โอเคหลังคาน่าจะได้ละ มา ดูดิ ดินยังไม่พอเลยอ่ะ เอ๊ะ ที่ลงเหมืองนี่หว่าเออทำที่ลงเหมืองตรงนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนโอเค สวยงาม ฮึบโอเค ฮึบฮึบ ทำประตูก่อนไปตัดไม้แป๊บ ฮึบ ตัดไม้ตัดไม้ คลิปนี้นานหน่อย สิบกว่านาทีเลยอะ่ะ ผมกะว่าผมจะทำห้องใต้ดินนะแบบห้องเก็บของอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยว part หน้าทุกคนน่าจะได้เห็นห้องเก็บของผมนะพอดีผมจะทำ โอเคครับมาก่อนอึ๊บ โอเค ได้ละ อึ๊บ อึ๊บ โอเคได้ละ ต่อไปเราจะใช้อะไรอีกไหม ไม่ได้ใช้แล้วมั้ง เราครับอันนี้แล้วกัน นี่ monster จะได้เข้ามาไม่ได้นะ อีกสองอันเนาะ ตกแต่งหน้าบ้านหน่อยละกัน นี่ นี่เป็นไง นี่บ้านเราก็ได้เสร็จสิ้นแล้วโอ้โหสวยมาก อี พีแรกเราก็ได้บ้านนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ